โอ้ ตกใจ พี่ต้มไม่อยู่ไม่มีใครฟ้องนะ ถ้าพี่ปอนทำไม่มีใครฟ้องนะพี่ต้มไม่อยู่นะ พี่ต้มไม่อยู่นะ พี่ต้มออกไปข้างนอกแล้วนะไม่มีใครฟ้องแล้วนะ ฟังแม่พูดบอกว่าไม่มีพี่ต้มฟ้องแล้วฟัง ไม่มีคนฟ้องหยุดเลย หยุดทำกันเลย ทำเป็นอ้อนพี่ปองปอน พี่ต้มไม่อยู่อ้อนพี่ปองปอน นั่นน่ะ พี่ต้มไม่อยู่อ้อนพี่ปองปอนจะต้องใช้กระดาษทิชชู่เช็ดแต่พี่ปอนปากเหม็นลูก กัดคอน้องทำไมอะลูก ฮะ เอ้ากัดคอน้องทำไม ไปแล้ว พี่ต้มไม่อยู่พี่ต้มอยู่ข้างนอก หลับคนเดียวน่าสงสารจังเลยไม่มีใครนอนกอด ไม่มีใครนอนกอดน่าสงสาร ตกใจ เป็นไรลูก ตกใจ คึกอะไรลูก ฮะเป็นไร คึกคักอะไรลูก โอ้ยคึกคักทีทำตาถลนออกมาเลยเหรอลูก โอ้ย ฮะ หล่อจริงๆเลยลูกแม่เนี่ย